เมื่อเวลา 17:30 น. วันที่ 1 มีนาคม นางสาวสุนี เพชรจันทอง อายุ 38 ปี ชาวตำบลบางรูป อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช อาชีพค้าขายเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอทุ่งใหญ่พร้อมกับนายเกียรติกร สงนุ้ยสามีและลูกสาวอายุ 2 ปี 4 เดือนและญาติญาติเพื่อมาขอลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานต่อ พันตำรวจโทชำนาญรัตมณีสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอทุ่งใหญ่ หลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลขที่ออกคือ 835538 จำนวน1ใบ นางสาวสุนีเพชรจันทองเปิดเผยความดีใจว่าคืนวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะนั่งดูข่าว เห็นภาพรถเทรลเลอร์บรรทุกวัคซีนโควิด -19 สังเกตเห็นป้ายท้ายเลขทะเบียนรถคือเลข 538 จากนั้นจำเอาไว้ตอนเช้าเดินทางมาที่ตลาดสดเทศบาลตำบลท่ายาง ขณะเดินซื้อกับข้าว มีแม่ค้าผู้หญิงกำลังเดินขายลอตเตอรี่อยู่ในตลาดจึงถามหาเลข 538 ปรากฏว่ามีจำนวน1ใบจึงซื้อไว้ กระทั่งวันนี้ซึ่งเป็นวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนำลอตเตอรี่ที่ซื้อมาขึ้นมาตรวจ ปรากฏว่าถูกหมดทั้ง6ตัวรู้สึกดีใจที่สุดในชีวิตรีบวิ่งไปบอกพ่อแม่สามีและพี่ชาย ทำให้ทุกคนที่ทราบข่าวต่างพากันดีใจและรีบเดินทางมาขอลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน นางสาวสุนีเผยอีกว่าตนมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายของชำเปิดร้านเล็กๆอยู่ที่บ้านในตำบลบางรูป แต่งงานอยู่กินกับนายเกียรติกรมา5ปีมีลูกสาวเพียงคนเดียววัย2ปี4เดือน ส่วนเงินรางวัลที่ได้ก็จะนำไปใช้จ่ายอย่างประหยัดและเป็นค่าเล่าเรียนให้กับลูกสาวต่อไป